ใส่ฝา
ได้หารือเกี่ยวกับแนวโน้มและความท้าทายในการรับมือกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ตลอดจน
นั่นฝนจะตกอีกแล้วเหรอ
ที่ยั่งยืน ในการนี้นายปีเตอร์ทอมสัน ประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินายมิซูรุฮิตาโน่ประธานการประชุมคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาสมัยที่
ต่างเอ้ยจึงมันตัดโตเนาะอีลา <laughs>
ยี่สิบหก นายรองยองโอเดอโรคาฟอฟประธานการประชุมอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติที่จัดตั้งในลักษณะองค์กรสมัยที่แปด
พอแล้วเนาะ พอเนาะ ไม่ได้น้ำดอก ไม่ได้มันก็ดูดมันเยอะอยู่เอ้ยมันเย็น
นายยูริเฟโดทอฟ ผู้อำนวยการบริหารสำนักงาน
จ้าก่อนจ้าก่อน
และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ
จ้า จ้าเร็ว จ้า
จ้ากัน
จ้าก่อน จ้าก่อน
ช่วงเปิดการประชุม
กินน้ำ
จ้าก่อน
พร้อมจากนี้ทรงให้
จ้า เออเอากินมันนี่โอ๊ยหมาเอ้ย
ผู้พิพากษาชิโอวานี ฟาคอนีและเจ้าหน้าที่รัฐที่เสียชีวิตจากการลงมือของอาชญากรรมที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร
โอ๊ยหลานตาวิเศษนี่
จากนั้นทรงกล่าวถ้อยแถลงในฐานะทูตสันถวไมตรีด้านหลักนิติธรรม
ปูให้เหรอ
อืม
สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หลานปู่ล่ะตาวิเศษ
ของสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี ทรงยืนถ้อยแถลงถึงความ